สวัสดีครับ ผมRAPBEE KunG ขณะนี้ผมก็จะมาเล่นในช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งความเร็วที่แล้วผมก็ได้ไปหาอาหาร ซึ่งฝนแม่งก็ตกหนักมาก โอเคครับ ไปกันเลย part นี้จะบอกไม่ได้ครับจุดประสงค์ทำอะไร ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆดูครับอาหารได้ โอเคครับ ไปครับผม โจไม่ได้มานะครับคุณโจ ไม่ค่อยว่างช่วงนี้ โอ้โหโคตรศักดิ์สิทธิ์ไอ้เหี้ยของข้างตัวเองชาร์จเลยฮะ ยอดครับผม ซึ่ง แรกผมก็ได้เผาไป เกลี้ยงปิ๊บเอ๊ะ เกลี้ยงไปแล้วนะครับผม ก็ ผมก็จะสร้างหีบใหม่ดีกว่า แต่มีไม้ก็ เอาหีบไม้มาแป้งแป้ง เนี่ย ก็ตั้ง ตรงนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง มาแล้วครับผมมาแล้ว โอเคต่อกันเลย ซึ่งไอหีบอันนี้ผมก็จะเอามาใส่พวก สมุด enchant ทั้งหลายเลยฮะ เวลา enchant เวลา ตีบวกตีอะไรจะได้สะดวกสบายโอเค หายหมดแล้วเลยเนี่ย อะไรวะ เข้าลงของแป๊บ ลืมไปว่ายังเอาใส่ไปไม่หมด โอเค โอเค you are subscribe อี ใส่เข้าไป เข้าไป โอเค เนื้อทั้งหมดก็จะเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ โอเคไปกันต่อเลย ลืมไปครับใน part ที่แล้วผมก็ได้เก็บฟักทองมา ซึ่งก็จะเอามาปลูกใน part นี้ โอเค แค่นี้ก่อนครับแป๊บ แป๊บ แป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บ อุ้ยเกือบครับ โอเคเอาหายไปไหนแล้วอ่ะ หายอีกแล้วเป็นจุดบั๊กไงเนี่ย ตั้งหายตั้งหายอีก ไอ้เหี้ย ไอ้เค ก่อนอื่นผมว่าผมไปทำที่ขุดเพชรดีไหมวะ ที่ขุดเพชร ตรงนี้แหละไว้ชั้น แต่ก่อนอื่น เราควรทำห้องเรียนชั้นด้วย ซึ่ง ก็ต้องไปหาไม้ ซึ่งไม้ก็ต้องไปขุด ซึ่งไปขุดก็ต้องใช้ขวาน ซึ่งใช้ขวานกูก็ ไม่ค่อยมี เหี้ย ขอไปครับผม ไอ้เหี้ยรำคาญนะ ปิดการแจ้งเตือนแม่งไอ้สัตว์ ส่งอะไรนักหนาก็ไม่รู้ น่ารำคาญครับไปเลย8 ชั่วโมงไอ้เหี้ย เอาเหล็กมาแล้วก็ใส่อันนี้ไป เอาไม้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 มา ก็ทำขวานเหล็กไปเลยครับจะได้ ไวหน่อยครับ โอเค เหล็กทีนี้ เราก็ไปฟาร์มกันเลยครับ ผมก็จะไปฟาร์มไม้ขาวครับ ไม้ขาวดีไหมวะ ไปเอาไม้แถวนู้นดีกว่าตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนั่นไง บนเขานั่นน่ะ โอเคไปกันเลยครับ ขึ้นยากไหมเนี่ยเฮีย กูก็เริ่มศึกษามาไอ้ห่า เราทำทางไว้แล้วนะครับ ศึกษาได้นักหนา หิวอีกแล้วเฮีย จะตายเพราะหิวอีกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรา ตายก็ตายครับจบ ไม่ต้องวุ่นวายมากมาย โอเค ทำนี้ก่อนเลยครับผม เราไปทำต้นเช้านะครับที่เราไปทำบ้าน ก็ไม่ต้องเน้นสีเน้นอะไรครับผม เราทำห้อง ชั้นทำไอ้บล็อก บุ๊กบล็อกสมุดป่ะ บล็อกสมุดอะ บล็อกสมุดอะ บล็อกสมุดอะโอเคลงมาแล้ว แปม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  เอามาให้กู โอเคครับ ผมก็อยากได้ไม้กลับไปเยอะๆมากครับ มันจะดีครับได้ไม้ไปเยอะๆไม่ต้องมาหลายรอบไง คือผมไม่ได้ขี้เกียจนะแค่ ขี้คลาน ปึ้มแป้มแปมแป้มโอเค แล้วกูลงมาทำไมเนี่ย โอ้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย รำคาญจริง ไป ขุดกันเลย ต่อต่อแปมแปมแปม แปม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  ใครที่อยากดูของคุณโจนะครับ ไปเลยครับที่ช่อง jo.com/tv นะครับ โอเค โอเค ต่อกับไม้แม่งเลย โอเค โอเค ต่อกับไอ้นี่เลย โอเค กลับบ้านได้ยัง กลับได้สบายแล้ว วิ่งเลยครับผม แล้วกูจะลงยังไง นี่แหละปัญหาไอ้เหี้ย แดกก่อนครับไม่รู้แหละ กินก่อนครับ กระโดดขึ้นไปอยู่บนยอด กูรู้แล้วกูจะลงยังไง นี่ไงครับ มันมีน้ำอยู่ แล้วก็กระโดดแปะลงไปเลย แล้วก็สับตีนแตก แตก วิ่งครับผม ซึ่งผมก็ใกล้จะถึง part ที่เราจะมาต้องสร้างบ้านกันแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้สร้างไอ้เหี้ย คนอื่นเขาสอง part เขาก็สอง episode เขาก็สามารถสร้างได้เลยไอ้เหี้ย แต่ของกูเนี่ย ปาเข้าไป12 part เลยไอ้เหี้ย อยู่ที่เดิมเลย แต่เราก็หาเพชรมาแล้วนะครับ ก็กังวลมากมาย อยากรวยขนาดเอาเพชรมาสร้างบ้านได้ แบบนั้นเลยดีกว่า โคตรรวยเหี้ย เอามาเป็น 15 ทีนี้ก็แบบแปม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  ฐาน 5 โอเค ได้ 5 บล็อกครับผม ขุดต้นชันไป โอเค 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 แล้วผมควรจะไปตั้งแถวไหนเนี่ย ทำห้อง ก็ทำใต้ดินดิ ว่ะ ใต้ดินไง ไปทำที่ขุดมาก่อน ทำใต้ดินบ้านเรานี่แหละ ต้องไปไกลอยู่ นะครับ เวลาลงก็ลงทางนี้ปึ๊บ โอเค ทำที่ขุดเหล็กมา ก็ลงไปเลย อย่างนี้ โอเค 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 แค่ประมาณนี้ ก็ขยันแตกครับผม แตกไวมาก เออว่ะ กูลืม ปึ๊บ ที่ขุดกูจะพังอยู่แล้ว แล้วกูบอกแตกไวมาก เฮ้ย โทษครับผม ปักตรงนี้1 2 3 4 5โอเค โอเค โอเค ตรงนี้1 2ก็3 4แล้วก็5แป้ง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 โอเคพอดีเลยครับผม เจอกันพอดี โอเค ขุดขยายไปเรื่อยๆครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนครับ โอ้มึงก็เว้นจังเลยนะใส่ เว้นจริงๆ โอเค โอเค ตรงนี้แล้วก็ตั้งโต๊ะชั้น กลางๆ ตรงไหนวะ ลงตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็ได้โอเค สว่างเลยครับ แต้ม ทำอย่างนี้ไปก่อนนะ ปุ๊บ ให้เว้นระยะไป แต้ม แต้ม โอเค โอ้ ดีขึ้นครับผม ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย อันเบรก อันเบรก โอ้โห มันจะให้ทนไปไหนเนี่ย ออนเบรก โอเค อันเบรก efficiency มีของแถมด้วยครับ และคือกูจะขึ้น ได้จังสี เดี๋ยวผมจะเอาบันได ลงก็จะมีไม้นะ ลงไปใหม่ดิ ปุ๊บ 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 โอเค ตั้งโต๊ะคราฟไว้บ้านครับ ทำอะไรก็ได้ ห้ามประมาทครับเล่นเกมนี้ ห้ามประมาทเด็ดขาด โอเค เอาไม้มา มา เอามา เอามา มา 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 โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ นี่ โอเค เหลือกี่นาทีเนี่ย 2 นาทีอีก โอ้โห เยอะแยะครับผม แล้วกูก็นอน โอเคครับผม โอเค โอเค ตั้งระดับไปตรงนี้แม่ง <laughs> ไม่มีที่วางแล้ว ไอ้โจ้ได้ฆ่าม้ากูไปแล้วไอ้เหี้ย ม้าดีด้วยสัตว์ ม้าดี แต่ซอมบี้มันมาก่อนมันจะมาใส่กู มึงก็เละเป็นนั่นไงกูว่าแล้ว แม่งเละเป็นขี้เลยเหี้ย ขึ้นแอะ <laughs> ขึ้นไม่ได้วะเหี้ย กูอยากเป็นนินจาหน่อย โอเคเดี๋ยวกูทำให้มึงได้เป็น ทำไงอะ แอบแอบ เป็นนินจาด้วย ปึ๊บ โอเค เป็นนินจา โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ๊ยนินจาตกไอ้เหี้ย ขึ้นมาเลยนินจาไอ้สัส โอเคนินจาขึ้นมาได้แล้ว เอา วางพีดีโก้ เหี้ยยากชิบหาย โอเค ส่วนในพวกไอ้ขนมนี้ Sharpness Efficiency Efficiency มันจะใส่ในที่ขุดเพชรนะครับที่ขุดเพชร โอเคทำที่ขุดเพชรกัน แปมแปม ที่ขุดเพชรเอามาหนึ่งอัน โอเค เอากลับไป ไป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  ก็ efficiency มานี้ เอาเบอร์ไม่เอา efficiency ครับผม แล้วก็เอาไปใส่ทำ anvil นะครับ ปึ๊บปึ๊บ efficiency 1ใช้ปึ๊บก็ปึ๊บ โอ้เลเวล2หนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บ ผมใช้ texture pack นะครับสำหรับใครที่งงว่าทำไมภาพมันเปลี่ยนไป texture pack ครับผม ชื่อว่า flame อะไรตรงนั้นแหละมันมีอยู่อันเดียวครับที่เขียนว่า flame อ่ะเก็บผลผลิตกันก่อนเจกีมาที่โอ นะครับ แล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่รับชม วันนี้ครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับผม EP